สวัสดีพี่น้องช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel ครับมื้อนี้พามาแหย่ไข่มดแดงเบิ่งฝนตกโห้ยพี่น้องฝนตกบางสองสามมื้อตกแห้งเติบอยู่ได้บ่ตรงบ่ล่ะแม่ใหญ่โอ้ยหั่งหลายเด้อพี่น้องพุ่นแต่หั่งใหญ่ๆเรือมันสิตรงบ่เป็นไข่มันบ่มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องมืดไปเบิดเอาโลดแต่ว่าบ่ตกมื้อนี้พุ่นฟังนั่งไปใหญ่พุ่น
ก็จะนั่ง
สองสามหั่ง
เอ๊ะ
นี่
โอ้โอ้โอ้ต้นหยังต้นกระโดนบ่
ขาวเลยตรงนี้เลยหั่งเนาะพุ่นปุ้ยหั่งนี่พี่น้องซูมเบิ่งโอ้ยซ่อนพี่น้องเอ้ยพุ่นเห็นบ่
โอ้ยมันบังไป
โอ้ยหั่งเดียวเลยพี่น้องเอ้ยขาวจากภาคเลยเอ้ยมันซ่อนเอ้ยได้ซ้ำหั่งนี่เนาะเบิดแล้ว
มันบ่หำ
เบิดแล้ว
มันบ่ได้อยู่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
หาไม่บัง
<laughs> ไม่สาวกับบ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ได้ห้างสมบัติ
เอาลงมาซะกัน
ข้างนั้นนะ
โอ้ถึงบ่ล่ะโอ้ย
ว้ายโอ้ยสาวบ่เป็นใจหำ
โอ้ยมันมีบ่ล่ะ
นี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
น้องพุ่นไปขาวๆอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่สาว <laughs> สาวยายเราบ่นี่มันย่านโพดโอ้ยมันค่างาไหมเอ้ย นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย อุ้ยเบิ่งไข่มัน จักไม่เป่งก็มี เอ้ย
สร้างออกได้บ่
เดี๋ยวจึงเศร้าเขาพุ่นเอาเงี้ยห้างนี่ก่อน
เอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้มาเคลียร์
บ่เอาห้างนี่ก่อนนี่
เฮ้ย
นี่ต่ำๆนี่ โอ้ยไข่ใหญ่เด้อพี่น้องแม่เป้งก็มี
นี่
เบิ่งยายแล้วจะมาเอาห้างนี่ ต่ำนี่มาเบิ่งห้างนี่พี่น้อง
เห็นบ่นะ
เอออุ้ยมีแต่ไข่ใหญ่เลยยาย อุ้ย แต่ไข่ใหญ่พี่น้อง ห้างนี่ไหม ห้างกับบ่ใหญ่ปานไหนหรอกแต่ว่าอุ้ยห้างมันใหญ่มันยาว พูดล่ะเป็นขาวๆอยู่ เอ้ย ตอนซ่อนมันก็พ่วมไข่พี่น้องเอ้ย ห้างใหญ่ๆ อุ้ยเนี่ยแห้งแห้งอันนี้เลย
ไตออกบาน
เอ้ย พี่น้องมาเบิ่งไข่ หมดกะกัดผมหมดเด้อพี่น้องเอ้ย พูดล่ะ อุ้ยขาวจันพาน
ยิกไปหุ่นยิก อย่าไปเห็นมัน
อืม
เป็นก็ออกเบิดหำ มามา
อืม
มาบาน มา เอ๊ะ เป็นออกเบิดละ
อืม อุ้ย ซ่อนพี่น้องเลย เอ้าขวมใส่บัด ขวมใส่มันจังลอยมันไปโลด ระวังมันขวม เอ้า เอ๊บ เอ้ย หมดกะกัดผมหมดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
โอ้โหงับไปบานงับไปไกลๆมันมันมันหมด
อุ้ย เบิ่งติล่ะ อุ้ย
เอาไปพี่ พูดหำ นี่ดอกนั่งเหรอ
เอ้ยผุ่นหั่งหนึ่ง ต้นหั่งบักใหญ่เลย โอ้ยตอนซ่อนพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดง อ่ามาแย่น้ำกันครับ
น้ำปลาเดี๋ยวกันเลย
ผุ่นหั่งทึ่ง สองหั่ง สามหั่ง แต่มันสิตรงมันก็ตรง ต้นใดมันตรงมันก็ตรงตลอดอะพี่น้อง ถ้าต้นใดบ่ตรงแง่มันก็บ่มีไข่มัน ยายเราหมดกัด <laughs> เดี๋ยวติซอยแล้วแย่อยู่โอ้ย
โอ้ยพูดนะ
โอ้ยหล่นพี่น้องเอ้ยบ่ถือเอาไหมเอาไหมโอ้ห้างนี่ห้างบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องโอ้ยแต่ว่าไข่หลาย
เฮ้ยเก็บเอาในหนักห้ลาย
โอ ยตอนซ้อนมันหล่นหั่นพูดล่ะมันหล่นพี่น้องยายกำลังเก็บอยู่เอ้ยต่ำๆนะพี่น้องเบิ่งนี่โอ้ยพูดล่ะตอนซ้อนโอ้ย <laughs>
นี่มานี่แม่จะเอาห้าง
เอาออกละมันใกล้ๆพี่น้องนี่ต่ำๆ
ได้ได้ได้นี่
โอ้ห้างห้างน้อยนี่บ่มี
นี่นี่จะไปห้าง
บ่มีบ่มีห้างนี่บ่มีปุ่นทั้งลุมต่ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะโอ้ยพูดล่ะห้างไงนี่หุ่นหุ่นเห็นบ่ต่อไปอีกไม่ไม่ไงน่ะนั่นนั่นอีกสองห้างน่ะเอ้าตรงอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวนี้บ่บ่เฮ้ยหุ่นหุ่นห้างห้างอีกห้างหนึ่งน่ะต่ำๆเนี่ยพี่น้องตอนซ่อนคือหยังเออนั่นน่ะห้างนั่นล่ะห้างนั่นล่ะโอ้ยโอ้ย
เด็ก
เอาเอาเอาเอ้ยสาวจันทร์พานพี่น้องเอ้ยพูดเหรอโอ้ยจังมีปิ่งก็มี
เบิดมันเก่งเบิด
เอ้า มันจะได้บ่
ต้นว่าเบิ่งต้นเบิ่งหนู
เออเออเงี้ยในรอบปีพี่น้องปีนี้ละเขาก็มันได้มาแย่นี่ละลองเบิ่งว่าซั่นว่ามันสิบ่ตรงกันตุยายแย่หั่งนี่มีบ่มีตัวนั้นมีก็บ่หนาปานใดนั่นอีกหั่งเทิงกันมาน่ะ
ผู้บ่ตรงหำ
อีกหั่งหนึ่งนะเออหั่งนี่เดี๋ยวแต่หั่งโอ้โหมีอยู่มีอยู่โอ้โอ้ยนี่ห้างหนึ่งนี่นี่ห้างไม่ไม่ตายนี่ไหมสองสามห้างต้นตรงกับตรงคักเลยนี่ไหมนั่นอีกสองห้าง
ตั้งห่างกัน
บ่ห่างเด้อนั่นมาที่ห่าง เอ้ย ปุ่นอีกห้างหนึ่ง ต่อกันปุ่น เอ้ย ปุ่นมีอยู่เด้แต่ว่าบ่หนาปานใด อู้ยปุ่นเป็นขาวๆอยู่ เอ้า นั่นดิทั้งหัวเจ้าน่ะ อีกนี่ เออหมดเด้อพี่น้อง หมดก็หลาย เบิ่งห้างนี้เด้อพี่น้องห้างใหญ่ มาลุ้นนำกัน อุ้ย คือคืออยู่ห้างนี่ เอ้า
โอ้ย
มีแต่ไข่ผากบาน
เขาแง่แล้ว
โอ้
มีอยู่ใครไงกับมี
ยเอาไข่มันนี่ใหญ่แต่ไข่ผากหลาย
ไข่น้อยไข่น้อย
โอ้ย
ไข่กว่ายังไง
เสียดายเนาะห้างบักใหญ่หนึ่ง เอ้ย
เอาไปเอาไป
เออหมดก็หมดน้องจะเมื่อละบาด มึงยายเราเท่บ่มึงเถอะ ไข่ขาวจันพานเลยพี่น้องเอ้ยตอนซ่อนบ่ พูด
ไข่น้อยดอกบ่ไข่ใหญ่
ไข่หน่อยไข่ผาไข่นี่มันพี่น้องนะ
ฝนบ่ตรง
อืม
ผมมันเป่งมันไปใส่บ่นี่
เดี๋ยวเมื่อที่ไปอัน ให้เบิ่งอยู่บ้านพุ่นล่ะครับ เอาออกมาใส่ไอ้ซ้ำไป คัด ไข่คัดหยังออกซะเกิน
ไตออกอะ
พูดไปหยาบๆอยู่บนแดง เอ้ย
ต้นไหนว่าเป็นเป่งฮะ
อืม
ไม่เป่ง
สิได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง ตัวนี้มันแต่ไข่ใหญ่ นี่เป้งก็หลาย นี่ล่ะเมื่อพุ่นล่ะเดี๋ยว มันจะไป คัดดอกให้เบิ่ง อืมเข้ามาฮอดบ้านแล้วพี่น้องมาเบิ่ง ไข่มดแดงเฮา ยายกำลังเก็บอยู่ เอ้ยไข่หยังมันไข่ใหญ่แท้ไข่มดแดงนะ ฝนตกห้วยเกิดแต่ไข่เนาะ อืมตอนซ่อนพี่น้อง อืม หลายครับ นี่ เดี๋ยวนาจะไปแง่ครับเบิ่งอีกดอกพี่น้อง มันกำลังสีตรง เป็นปังต้น โอ้ย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
ขายไว้ ขายไว้
สวัสดีครับ